ครับผมเจอกันรอบดึกวันนี้นะครับ ข้าวผัดไข่ข้าวผัดรถไฟนะเจ้าเปาอยากกิน ดึกแล้วหาซื้อไม่ได้ เตรียมของกันครับข้าวสวย คะน้าหั่น ไก่สับกับไก่ชิ้นนะฮะอยู่ในตู้เย็นไม่ต้องไปซื้อนะฮะเอาของเก่าในตู้เย็นมาทำ หอมหัวใหญ่ซอยหอมหัวใหญ่ซอยนะครับ ไข่ไก่สองใบวันนี้ มะเขือเทศนะครับกับ กระเทียมทุบเดี๋ยวเรามาดูกัน ลุย ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับวันนี้เราเริ่มมาผัดข้าวผัดรถไฟกันนะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ครับน้ำมันเดือดแล้วเรากระเทียมทุบไว้เมื่อกี้ลงนะฮะเจียวให้หอม พอกระเทียมเหลืองแล้วเราเอาผักลงไปลวกก่อนฮะไปผัดรวมๆมันก่อน คะน้าเนี่ยมันผัดยากนะฮะมันสุกยากมันสุกยากเราลวก คะน้าเริ่มสุกนะครับเราใส่หอมใหญ่ตามไปหอมหัวใหญ่ ผัด หอมหัวใหญ่เริ่มสุกนะครับใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเราจะ ผัดผักไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาผัด ข้าวกัน ครับผัดผักรวนให้มันสุกๆก่อนนะเดี๋ยวเรามา ทำข้าวผัดรถไฟกันแต่ตอนนี้ก็คือเอาง่ายเขาว่านะครับ สูตรใครสูตรมันผมบอกว่าผัดผักให้มันสุกก่อน ครับเรา ผักผักสุกแล้วนะฮะเรามาพักไว้ก่อนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวใส่ข้าวลงไป ครับผมคราวนี้ มาต่อกันเลยนะครับเอากระเทียมที่เราเจียวไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไป นะฮะมันเหลืองแล้วเนาะ พอเหลืองแล้วเริ่มใส่ ไก่เข้าไปผัดต่อก่อนนะวันนี้เราใส่ทั้งผัก ไก่ชิ้น ไก่สับนะฮะมันเหลืออยู่ตู้เย็นเอามาทำให้มันเป็นประโยชน์ ครับผม ครับแล้วก็มารวนๆให้มันสุกก่อนนะฮะ วิธีใครวิธีมันนะครับขั้นตอน มันรัดขั้นตอนกันได้นะแล้วแต่นะฮะ ระหว่างรวนไก่นะครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ผงปรุงรสลงไป ซีอิ๊วดำลงไป ไก่เริ่มสุกนะฮะไข่ลงเลย ครับวันนี้ก็มาตีไข่ให้แตกในกระทะกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ให้ไข่มันสุกในกระทะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเอาไก่ผสมลงไปเลย ง่ายๆสไตล์เรา พอไข่เริ่มสุกนะฮะเราก็เอาผัดปนกับหมูเอ้ยกับไก่เราไปเลย ครับตอนนี้หมูกับไก่ก็เข้ากันดีแล้วไอ้ไก่กับไข่นะฮะเข้ากันดีแล้ว ข้าวลง ครับผมข้าวลงแล้วก็เรามา ผัด ให้ไข่กับไก่ของเรานะฮะลงไป ให้มันผสมกับข้าวนะครับเราใส่ ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะ ข้าวผัดรถไฟของเรา ครับแล้วก็มายีข้าวให้มันแตกๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราผัดรวมกันนะครับเดี๋ยวลองดูตามมาดูกันครับ ครับแล้วก็ผัดจนคลุกเคล้า เข้ากันนะฮะ เอาผักที่เราผัดไว้มาสักครู่ มาลงเลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วเดี๋ยวลองดูหน้าตาของ ข้าวผัดรถไฟวันนี้ครับผม ครับเอาผัดเอาผักลงแล้วนะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับผม อ่ะ ครับผม เสร็จลงด้วยดีหน้าตาดีรสชาติดีนะฮะข้าวผัดรถไฟของเราวันนี้ข้าวผัดไก่รถไฟนะครับ ครับผม จบคลิปวันนี้ ลุย